หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสิบห้า ด้วย SO Report by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดังมาแบบเน้นๆ ห้า ข่าวให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุนเรื่องกีฬาต้องยกให้กับที่นี่เท่านั้น พร้อมรับโปรโมชั่นสุดพิเศษได้ทุกวัน หากสนใจคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของช่วงค่ำวันนี้ด้วยประเด็นข่าวเกี่ยวกับทางเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบตัดเชือกนัดแรกที่เราจะเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางเรือดำน้ำสีเหลืองบียาร์เรอัลในค่ำคืนนี้ เมื่อทางเอเตียนกาปูมิดฟิลด์ตัวเก่งของพวกเขาได้ออกมายอมรับแต่โดยดีเลยว่าสนามแอนฟิลด์นั้นเป็นเหมือนกับนรกของทีมเยือนอย่างแท้จริงจากประสบการณ์ตรงที่เขาได้เคยเผชิญหน้ามา ทั้งนี้กาปูเคยเป็นอดีตนักเตะเก่าของทางท็อตแนมฮอสเปอร์และวัตฟอร์ดตลอดช่วงเวลาการค้าแข้งในเวทีพรีเมียร์ลีกยาวนานถึง แปด ปีทำให้เจ้าตัวรู้ดีว่าบรรยากาศที่สนามแห่งนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง สนามแอนฟิลด์มันเป็นเหมือนกับนรกของทีมเยือนชัดๆเลยนะ กาปูกล่าว คุณสามารถพูดแบบนั้นได้เต็มปากเพราะนั่นคือสิ่งที่มันเป็นไปมันเป็นเหมือนกับขุมนรกอย่างแท้จริง มันเป็นสนามที่เลวร้ายที่สุดแล้วในเกาะอังกฤษเท่าที่ผมเคยไปเยือนมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบรรยากาศในสนามและแนวทางการเล่นของพวกเขาหรืออะไรก็ตามที มันจะทำให้ เก้าสิบ นาทีนั้นเหมือนคุณตกนรกทั้งเป็น พวกเขามีความสามารถที่จะยกระดับการเล่นของพวกเขาขึ้นมาได้ซึ่งนั่นจะทำให้คุณต้องเจอปัญหาตามมามากมายคุณจะต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์แบบนั้นอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะอยู่ในส่วนใดของสนาม พวกเขาไม่เคยหยุดพวกเขาจะพยายามเร่งเร้าคุณอยู่ตลอดเวลาพวกเขาต้องการเดินหน้าทำประตูเพียงอย่างเดียวเท่านั้นและแม้ว่าพวกเขาจะยิงประตูได้แล้วพวกเขาก็จะยังเดินหน้าต่อไปเพื่อจัดการน็อกคุณให้อยู่หมัด พวกเขาไม่สนใจเลยว่ามีอะไรหรือใครมายืนขวางทางพวกเขาอยู่พวกเขาก็แค่ต้องการจัดการทุกคนที่ขวางหน้ามันเป็นเช่นนั้นเสมอนั่นแหละที่ทำให้ที่นี่เป็นเหมือนกับนรกบนดิน เมื่อฟังความคิดเห็นจากอดีตนักเตะเก่าของพรีเมียร์ลีกกันไปแล้ว ข่าวที่สองของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูมุมมองของนักเตะเก่าของเราที่ในตอนนี้ไปค้าแข้งอยู่กับทางเบียร์เลอัลกันบ้าง เขาคนนั้นก็คือทางอัลแบร์โต โมเรโนแบ็กซ้ายเลือดสเปนิชหลังจากเจ้าตัวยังคงแสดงให้เห็นมาโดยตลอดว่าแม้ว่าจะย้ายออกจากทีมของเราไปแล้วเขาก็ยังคงตามเชียร์ลิเวอร์พูลมาโดยตลอด นั่นทำให้เขารู้ดีว่าทีมดังจากเมอร์ซี่ไซด์นั้นสุดยอดมากมายขนาดไหนและเจ้าตัวก็ยอมรับเลยว่าทีมของเยอร์เก้นคล็อปเหนือชั้นกว่าทุกสโมสรที่พวกเขาเคยเผชิญหน้ามาในการแข่งขันฤดูกาลนี้ แม้ว่าทางเบียร์เลอัลจะผ่านคู่แข่งระดับท็อปของลีกยุโรปมาแล้วไม่ว่าจะเป็นทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อตาลันตา ยูเวนตุส และทางบาเยิร์นมิวนิกในการแข่งขันรอบก่อนๆที่ผ่านมาก็ตามที บรรดาสโมสรที่เราเจอมาก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นยูเวนตุสหรือบาเยิร์นมิวนิกคุณต้องไม่ลืมว่าอันที่จริงแล้วมันยังรวมถึงทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอตาลันตาที่เราเจอในรอบแบ่งกลุ่มมาด้วยนะโมเรโนกล่าว พวกเขาเหล่านี้ต่างก็เป็นทีมที่สุดยอดของเวทีฟุตบอลระดับยุโรปอย่างไรก็ตามในมุมมองส่วนตัวของผมแล้วทีมทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้ยังสู้กับทางลิเวอร์พูลไม่ได้เพราะระดับของพวกเขานั้นอยู่ไปอีกขั้นหนึ่งเลย ผมเองเคยผ่านประสบการณ์การลงเล่นให้กับทางลิเวอร์พูลมาแล้วและผมก็รู้สึกได้เลยว่าการต้องมาเยือนที่สนามแอนฟิลด์นั้นมันเป็นเช่นไรนี่คือสนามที่น่าทึ่งอย่างแท้จริงเลยนะ เพราะเมื่อทั้งแฟนบอลเข้ามาเชียร์ทีมรักของพวกเขาแบบเต็มความจุของสนามและพวกเขาเหล่านั้นก็หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันกับบรรดานักเตะทั้งหลายมันก็ทำให้กลายมาเป็นเรื่องยากมากๆที่จะเอาชนะพวกเขาได้ ทว่าเราก็ผ่านมาแล้วในการล้มเกมยากไม่ว่าจะเป็นกับทางยูเวนตุสและบาเยิร์นมิวนิกเหมือนกันคุณลองดูสถานะของพวกเราณเวลานี้ดูสิเราอยู่ในการแข่งขันรอบตัดเชือกของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้ว เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่สามของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวในตลาดซื้อขายนักเตะกับคนที่เตรียมเก็บข้าวของย้ายออกจากทีมของเราไปในช่วงซัมเมอร์นี้กันบ้าง เขาคนนั้นก็คือญอริส คาริอุสนายด่านตัวสำรองของทีมเราที่ตกอันดับตัวเลือกในทีมของเยอร์เกนคล็อปหลังเป็นตัวเลือกรองจากอลิสันเบเกอร์คีวินกิเลเฮอร์อาเดรียนและแม้กระทั่งดาวรุ่งอย่างทางมาซิโลปิตาลูกาอีกด้วย อย่างไรก็ตามสัญญาปัจจุบันของเขากับลิเวอร์พูลนั้นกำลังจะสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งก็ทำให้เจ้าตัวจะสามารถเลือกย้ายทีมได้อย่างอิสระแบบไร้ค่าตัวตามกฎบอสแมนหลังจากสิ้นสุดซีซั่นนี้ ก่อนหน้านี้เขาก็ตกเป็นข่าวว่าอาจจะย้ายกลับไปค้าแข้งในศึกบุนเดสลีกาของประเทศเยอรมันอีกครั้ง หลังในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะสองรอบหลังสุด ไม่มีทีมใดเลยที่ยอมจ่ายเงินคว้าตัวเขาไปร่วมทีม ทว่าล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง เอส ไอ ดอท คอม ก็ได้ระบุว่าในตอนนี้เจ้าตัวอาจได้รับโอกาสให้อยู่ค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกต่อไปกับหนึ่งในสโมสรชั้นนำของลีกอย่างทางเชลซีเสียด้วย เมื่อทางโทมัสทูเคิลนายใหญ่ชาวเยอรมันอยากจะได้ตัวคาริอุสมารับบทเป็นผู้รักษาประตูมือสองของทีมเอาไว้คอยเป็น backup ให้กับนายด่านมือหนึ่งอย่างทางเอดูอาร์เมนดี้ซึ่งเป็นตัวเลือกแรกของทีมอยู่แล้ว นั่นเป็นเพราะว่าพวกเขามีแผนการที่จะปล่อยตัวทางเกปาอาริซาบารากามือกาวเลือดสเปนิชออกจากสโมสรไปในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากเขาทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังนับตั้งแต่ที่ย้ายมาจากทางแอตเลติกบิลเบาย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบแปด ในตอนนั้นเชลซียอมทุ่มเงินเป็นค่าตัวสถิติโลกของผู้รักษาประตูที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดหก ล้านปอนด์ดึงตัวเขามาร่วมทีมสแตมฟอร์ดบริดจ์แต่เจ้าตัวก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขาเป็นความล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงของสโมสรและจะถูกผลักดันให้ย้ายทีมออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากฟังเรื่องราวของนักเตะที่เตรียมเก็บข้าวของย้ายออกจากทีมของเราไปกันแล้วข่าวที่สี่ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูคนที่กำลังจะตบเท้าเข้าสู่ทีมของเรากันบ้างดีกว่า เขาคนนั้นก็คือทางฟาบิโอ คาร์วัลโญ่แนวรุกดาวรุ่งอนาคตไกลของทางเจ้าสัวน้อยฟูแลมหลังการย้ายทีมของเขาได้รับการยืนยันจากทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุด เช่นเดียวกันกับทางเจมส์เพียสเหยี่ยวข่าวเบอร์หนึ่งของลิเวอร์พูลที่ปัจจุบันทำงานให้กับทาง The Athletic สื่อยักษ์ใหญ่ของประเทศอังกฤษก็ได้รายงานข่าวไปในทิศทางเดียวกัน ในดีลดังกล่าวนั้นลิเวอร์พูลสามารถตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทางนักเตะเอาไว้ได้หมดแล้วเช่นเดียวกันกับค่าชดเชยที่พวกเขาจะต้องจ่ายให้กับทางฟูลแลมสำหรับการพรากตัวดาวเตะวัย สิบเก้า ปีมาร่วมทีมในครั้งนี้ด้วย ทั้งนี้ทางฟูลแลมจะได้เงินก้อนแรกที่ตัวเลข ห้า ล้านปอนด์บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมอีก สองจุดเจ็ด ล้านปอนด์โดยที่ทางคาร์วัลโญ่เองก็ตกลงที่จะเซ็นสัญญาในถิ่นแอนฟิลด์ยาวถึง ห้า ปีด้วยกัน อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทุกคนรอคอยกันอยู่ก็คือเมื่อใดที่สโมสรจะมีการประกาศยืนยันดีลนี้ออกมาอย่างเป็นทางการเสียทีและล่าสุดก็ดูเหมือนว่ามันจะมีกรอบเวลาที่เริ่มจะมีความแน่ชัดออกมาแล้ว เมื่อทางฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อชื่อดังได้อ้างอิงแหล่งข่าวจากภายในสโมสรที่ระบุว่าแรกเริ่มเดิมทีนั้นลิเวอร์พูลมีแผนการจะประกาศการเซ็นสัญญากับคาร์วัลโญ่อย่างเป็นทางการในช่วงสิ้นเดือนพฤษภาคม ทว่าจากการที่ทางฟูลแลมสามารถการันตีการเลื่อนชั้นกลับมาสู่พรีเมียร์ลีกได้แล้วก็ทำให้พวกเขาเตรียมขยับไทม์ไลน์ในการประกาศเซ็นสัญญากับคาร์วัลโญ่ให้เร็วขึ้นมาในช่วงอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ห้าซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในนักเตะที่เนื้อหอมมากที่สุดในตลาดซื้อขายณเวลานี้เลยก็ว่าได้ เขาคนนั้นก็คือเออร์ลิ่ง เบราน์ ฮาลันด์ดาวยิงตัวเก่งของทางเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์หลังจากเจ้าตัวระเบิดฟอร์มเทพนับตั้งแต่ที่ย้ายมาจากทางเรดบูลซัลซ์บวร์กได้สนนราคาเพียงแค่ ยี่สิบ ล้านยูโรเมื่อปี สองพันยี่สิบ ในการแข่งขันฤดูกาลนี้เขาก็ยังคงฮอตไม่เลิกเมื่อฝากผลงานทำไป ยี่สิบห้า ประตูกับอีก แปด แอสซิสต์จากการลงสนามเพียงแค่ ยี่สิบเจ็ด นัดในการแข่งขันทุกรายการให้กับทางดอร์ทมุนด์ นั่นทำให้เจ้าตัวตกเป็นข่าวว่าได้รับความสนใจจากหลายสโมสรยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปซึ่งก็รวมถึงสองทีมดังจากพรีเมียร์ลีกอย่างทางลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่กำลังขับเคี่ยวแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกกันอยู่ในเวลานี้ด้วย อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ทางเยอร์เก้นคล็อปกุนซือใหญ่ของเราก็เคยออกมาประกาศอย่างชัดเจนเลยว่าเขาไม่มีความคิดที่จะดึงตัวฮาลันด์มาร่วมถิ่นแอนฟิลด์แต่อย่างใดเพราะค่าตัวของนักเตะที่สูงเกินกว่าที่ลิเวอร์พูลจะเอื้อมถึง ขณะเดียวกันมันก็มีกระแสข่าวลือแพร่สะพัดออกมาว่านักเตะอาจจะไปลงเอยกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ในการแข่งขันฤดูกาลหน้าแต่ล่าสุดทางเควินกรอสคอยอดีตแบ็คขวาตัวเก่งของทางดอร์ทมุนด์ก็ได้ฟันธงลงมาเลยว่าฮาลันด์น่าจะเหมาะกับทางลิเวอร์พูลมากกว่า แน่นอนที่สุดว่ามันเป็นเรื่องยากสำหรับเออร์ลิ่ง เบราน์ ฮาลันด์ที่จะได้อยู่ค้าแข้งกับทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ต่อไปแต่หากเขาย้ายทีมผมก็หวังว่าเขาจะย้ายไปเล่นในต่างแดนนะโกรสครอยกล่าว โดยส่วนตัวแล้วผมไม่คิดว่าเขาจะเข้ากันได้กับสไตล์การเล่นของแมนเชสเตอร์ซิตี้หรอกนะแต่ในทางตรงกันข้ามผมกลับมองว่าเขาเหมาะกับสไตล์การเล่นในแบบฉบับของเยอร์เกนคล็อป แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยแล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ